ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพ มาตรา สามหนึ่งสาม ความผิดฐานเรียกค่าไถ่ค่ะ องค์ประกอบภายนอกคือมีการกระทำตามอนุหนึ่ง อนุสอง หรืออนุสามค่ะ ส่วนองค์ประกอบภายใน นอกจากเจตนาธรรมดา ผู้กระทำยังต้องมีเจตนาพิเศษ หรือมูลเหตุจูงใจ ในการกระทำตามอนุหนึ่ง ถึงอนุสาม เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ค่ะ มาเริ่มจากดูองค์ประกอบภายนอกนะคะ คือมีการกระทำตามอนุหนึ่ง อนุสอง หรืออนุสามค่ะ ถ้าไม่มีการกระทำ จะถือว่าขาดองค์ประกอบภายนอก ก็จะไม่มีความผิดฐานเรียกค่าไถ่เกิดขึ้นค่ะ อนุหนึ่ง คือการเอาตัวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไป ตามอนุหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าเด็กจะสมัครใจหรือไม่สมัครใจไปก็ตามค่ะ ก็เป็นความผิดอยู่ดีค่ะ อนุสอง คือการเอาตัวบุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีไป โดยใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้กำลังประทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรม หรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใด จากอนุสองจะสรุปได้ว่าเป็นการกระทำคือการเอาตัวบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีไป โดยที่เขาไม่สมัครใจยินยอมค่ะ คือเขาไม่เต็มใจไป ส่วนอนุสามคือการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใดค่ะ การวินิจฉัยองค์ประกอบนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าต้องมีการกระทำตามอนุหนึ่งถึงอนุสาม ไม่เช่นนั้นความผิดก็จะไม่เกิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีถูกเอาตัวไป แต่เขาไปด้วยความเต็มใจ กรณีนี้ก็จะไม่เป็นการกระทำตามอนุสองค่ะ แต่ว่าถ้าพอต่อมาเนี่ย ผู้ถูกเอาตัวไปคนนี้เนี่ย เขาจะกลับ แต่ผู้กระทำความผิดไม่ให้กลับ กรณีนี้เนี่ย ก็ยังคงไม่เข้าอนุสองนะคะ เพราะตามอนุสองเนี่ย เขาจะต้องไม่สมัครใจตอนที่เขาถูกเอาตัวไปค่ะ แต่ในกรณีนี้เนี่ย ตอนที่เขาถูกเอาตัวไปเนี่ย เขาเต็มใจไปด้วย แต่เมื่อเขาจะกลับแล้วเขากลับไม่ได้เนี่ย มันไม่เข้าอนุสองก็จริง แต่มันจะไปเข้าอนุสาม คือหน่วงเหนี่ยวกักขังแทนค่ะ ในกรณีที่ข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่มีการกระทำตามอนุหนึ่ง อนุสอง หรืออนุสามเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็จะไม่เกิดความผิดตามมาตรา สามหนึ่งสาม ค่ะ ตัวอย่างคือ แดงเสียพนันและไม่มีเงินจ่าย แดงจึงสมคบคิดกับขาวซึ่งเป็นเพื่อน หลอกเอาเงินจากดำบิดาของแดง เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าพนัน ขาวได้เรียกเอาเงินจากดำ โดยขู่เข็นว่าได้จับตัวแดงกักขังไว้ ถ้าดำไม่ยอมให้เงินก็จะทำร้ายแดง ดำกลัวว่าแดงจะได้รับอันตราย จึงยอมมอบเงินให้ขาวตามที่ถูกขู่เข็น ดังนี้ขาวมีความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพฐานเรียกค่าไถ่หรือไม่ คำตอบคือ ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพฐานเรียกค่าไถ่จะต้องมีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตรา สามหนึ่งสาม อนุหนึ่งถึงอนุสาม กรณีนี้เห็นได้ว่าขาวไม่มีการกระทำตามที่กฎหมายบัญญัติ การขู่เข็นเอาเงินจากดำก็เป็นเพียงการหลอกลวงตามที่ขบคิดกับแดงเท่านั้น ดังนั้นขาวจึงไม่มีความผิดฐานเรียกค่าไถ่ตามมาตรา สามหนึ่งสาม ค่ะ คือถ้าไม่มีการกระทำก็จะขาดองค์ประกอบภายนอกก็จะไม่มีความผิดเกิดขึ้นเลยค่ะ ซึ่งตามข้อเท็จจริงเมื่อกี้เนี่ยขาวก็จะมีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตามมาตรา สามสามเจ็ด ค่ะ เพราะว่าการที่ขาวขู่เอาเงินจากดำเป็นการข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยขู่ว่าจะทำอันตรายต่อแดงซึ่งเป็นบุคคลที่สามค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าต้องมีการกระทำซึ่งเป็นองค์ประกอบภายนอกเนี่ย ต่อมาเราจะมาดูองค์ประกอบภายในค่ะ คือนอกจากต้องมีเจตนาธรรมดา ตามมาตรา สามหนึ่งสาม ผู้กระทำความผิดยังต้องมีเจตนาพิเศษหรือมูลเหตุจูงใจในการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ค่ะ คำว่าค่าไถ่มีนิยามตามมาตราหนึ่งอนุสิบสาม หมายความว่า ทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่เรียกเอาหรือให้เพื่อแลกเปลี่ยนเสรีภาพของผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยว หรือผู้ถูกกักขัง สรุปสั้นๆก็คือ ค่าไถ่คือเงิน ทรัพย์สินอื่น หรือประโยชน์อื่นที่เรียกเอา เพื่อแลกเปลี่ยนกับเสรีภาพของตัวประกันค่ะ ค่าไถ่จึงไม่ใช่แค่เงินนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าผู้ร้ายจับตัวสามีคนอื่นไว้ แล้วขู่ว่าถ้าอยากได้คืนให้เอาทุเรียนมาแลก แบบนี้ทุเรียนก็ถือเป็นค่าไถ่ได้ค่ะ ข้อสังเกตของเจตนาพิเศษเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีเอาตัวเด็กไป เช่นการขโมยลูกคนอื่นไป จะเป็นกรณีที่การกระทำเนี่ยเข้าตามอนุหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเขาเอาไปเพราะว่าเขาอยากเลี้ยงเป็นลูก เขาไม่ได้เอาไปเพื่อเรียกค่าไถ่ กรณีนี้ก็จะขาดเจตนาพิเศษ ก็จะไม่เข้ามาตรา สามหนึ่งสาม ไม่เป็นความผิดฐานเรียกค่าไถ่ค่ะ ก่อนจะจบมาตรา สามหนึ่งสาม เรามาดูข้อสังเกตที่สำคัญกันนะคะ ข้อสังเกตแรกคือ เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ แสดงถึงเจตนาพิเศษของผู้กระทำ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้กระทำได้ลงมือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามอนุหนึ่งถึงอนุสามแล้ว และเป็นการทำไปเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ เมื่อครบสององค์ประกอบ ความผิดสำเร็จจะเกิดขึ้นทันทีค่ะ แม้ยังไม่ได้มีการเรียกค่าไถ่ก็ตามค่ะ ตัวอย่างเช่น ดำจับตัวเด็กไป จับขึ้นรถด้วยเจตนาเรียกค่าไถ่ แล้วขับรถไปได้ห้าร้อยเมตร ยังไม่ได้โทรหาผู้ปกครองเด็กเพื่อจะเรียกค่าไถ่นะคะ และรถก็ติดไฟแดง ดำก็ถูกสกัดจับได้ จึงยังไม่ได้มีการทำการเรียกค่าไถ่ค่ะ แต่กรณีนี้ความผิดตามมาตรา สามหนึ่งสาม สำเร็จก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ จะไม่ได้ผิดฐานพยายามเรียกค่าไถ่ประกอบมาตรา แปดสิบ แล้วค่ะ และข้อสังเกตที่สองคือ ถ้าเงินหรือทรัพย์สินที่เรียกเอา ผู้นั้นมีสิทธิ์จะได้ สิ่งนั้นจะไม่ถือว่าเป็นค่าไถ่ตามกฎหมาย เมื่อไม่ใช่ค่าไถ่ก็จะไม่มีเจตนาเพื่อให้ได้ค่าไถ่ค่ะ พอขาดเจตนาพิเศษ ผู้กระทำจึงไม่มีความผิดตามมาตรา สามหนึ่งสาม ค่ะ ตัวอย่างของข้อสังเกตนี้นะคะ เช่น ดำกู้ยืมเงินจากขาว โดยมีหลักฐานการกู้ยืมตามกฎหมาย ต่อมา เมื่อหนี้ถึงกำหนด ดำผิดนัดชำระหนี้ ขาวทวงถาม ดำก็พูดจาท้าทายให้ไปฟ้องร้องเอา วันเกิดเหตุขาวได้จับดำไปกักขังไว้ และเรียกให้ภรรยาของดำนำเงินมาจ่ายตามจำนวนหนี้ที่ค้างชำระ ดังนี้ขาวมีความผิดฐานเรียกค่าไถ่หรือไม่ค่ะ ตามกรณีนี้เนี่ยเข้าการกระทำมาตรา สามหนึ่งสาม อนุสอง และอนุสาม นะคะ คือจับบุคคลไปโดยที่เขาไม่เต็มใจ แล้วก็พาเขาไปหน่วงเหนี่ยวกักขังไว้ค่ะ แต่ว่าขาวเนี่ยไม่ผิด เพราะว่าเงินนั้นเนี่ยขาวมีสิทธิ์จะได้ เงินนั้นจึงไม่ใช่ค่าไถ่ค่ะ คำตอบจะเป็นดังนี้นะคะ ขาวจับดำไปกักขัง เพื่อเรียกเอาเงินซึ่งดำค้างชำระหนี้ ซึ่งขาวมีสิทธิ์จะได้ เงินดังกล่าวจึงไม่ถือว่าเป็นค่าไถ่ตามกฎหมาย จึงเห็นได้ว่าขาวไม่มีเจตนาจะเรียกค่าไถ่ แต่กระทำไปเพื่อเรียกเอาเงินซึ่งตนมีสิทธิ์จะได้เท่านั้น ดังนั้นขาวจึงไม่มีความผิดตามมาตรา สามหนึ่งสาม ค่ะ ส่วนกรณีที่ขาวจับดำไปกักขังก็จะผิดตามมาตรา สามหนึ่งศูนย์ นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สั่งจ่ายเช็คชำระหนี้ให้แก่สอง สอง สลักหลังโอนเช็คฉบับดังกล่าวให้กับสาม สาม นำเช็คไปขึ้นเงิน แต่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน สอง จึงจ่ายเงินตามเช็คให้สาม หลังจากนั้น สอง ไปเรียกเงินตามเช็คจากหนึ่ง แต่หนึ่งก็บ่ายเบี่ยงสอง สอง จึงจับหนึ่งไปขังไว้ แล้วเรียกภรรยาของหนึ่งให้นำเงินมาจ่ายตามเช็ค ภรรยาของหนึ่งกลัวว่าหนึ่งจะได้รับอันตราย จึงนำเงินตามเช็คมามอบให้สอง ดังนี้สองมีความผิดฐานเรียกค่าไถ่หรือไม่ ก็คือเหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ คำตอบคือ เงินที่สองเรียกเอาตามเช็ค สองมีสิทธิ์จะได้ เงินดังกล่าวจึงไม่ถือว่าเป็นค่าไถ่ตามกฎหมาย จึงเห็นได้ว่าสองไม่มีเจตนาเรียกค่าไถ่ ที่กระทำไปก็เพื่อเงินที่สองมีสิทธิ์จะได้เท่านั้น ดังนั้นสองจึงไม่มีความผิดฐานเรียกค่าไถ่ตามมาตรา สามหนึ่งสาม ค่ะ แล้วก็จบแล้วค่ะสำหรับมาตรา สามหนึ่งสาม ความผิดฐานเรียกค่าไถ่ สรุปก็คือมาตรา สามหนึ่งสาม จะต้องมีการกระทำตามมาตรา สามหนึ่งสาม อนุหนึ่ง ถึงอนุสาม และการกระทำนั้นจะต้องทำไปโดยมีเจตนาพิเศษหรือมูลเหตุจูงใจเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ค่ะ